ราคามือหนึ่งในยุคนั้นอยู่ที่1.4 ล้านจนถึง1.5 ล้านบาทครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบันถูกสุดที่เคยเห็น 200,000 สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 350,000 บาท ขึ้นอยู่กับปีเครื่องยนต์ สภาพภายนอกและภายในเป็นสำคัญครับ กับ Opel Calibra โดยส่วนตัวลุงถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะมันเป็น rare item ในยุค 90 ที่ปัจจุบันหาวิ่งบนท้องถนนได้ยากมาก จำนวนรถมีไม่เยอะมาก และหาความสมบูรณ์ได้ยากครับอะไหล่สามารถหาซื้อได้นะครับ ใช้ร่วมกับ Astra ใช้ร่วมกับ Vector แต่เวลาซื้อนะครับ ไม่ควรจะบอกว่าเป็นรุ่น Calibra ครับ เพราะราคามันจะแพงกว่า ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นรุ่นของ Astra นะ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณที่ไม่ควรจะเกิน 350,000 คุณจะสามารถหารถแบบนี้มาใช้งานได้ มีพื้นที่ทางสังคม เวลาไปงานเกี่ยวกับรถเก่าแน่นอน ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ